เฮ้ยโยสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตอนใหม่ของเราอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปสั้นๆนะครับ พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับรองเท้าสตั๊ดของปลอมนะครับ ซึ่งมีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยถามกันมาเยอะมากว่าทำไมผมไม่ทำคลิปมาเปรียบเทียบรองเท้าของจริงกับหรือว่าของปลอมนะครับ คือช่องเราเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าเป้าหมายของช่องเราเนี่ยเราจะไม่เอาของหรือรองเท้าที่แบบไม่มีคุณภาพนะครับ มารีวิวอะไรหรือมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าโอเคมันอาจจะได้ยอดวิวเยอะก็จริงอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่ามันไร้ค่าครับ ซึ่งของที่ไม่มีคุณภาพแล้วเรามาเตะเล่นอย่างเงี้ย ความรู้สึกของตัวเราเองอย่างเงี้ย ความรู้สึกของตัวเราเองเนี่ย เราก็จะไม่รู้สึกว่าอินกับมันนะครับ แล้วก็ไม่รู้สึกว่าเราต้องใช้มันเพื่อฝึกซ้อมหรือว่าเพื่อพัฒนาทักษะของเราไปในอนาคตครับ และยิ่งรองเท้าของปลอม ซึ่ง ถ้าพูดเรื่องของปลอมเนี่ยมันก็แน่นอนมันผิดกฎหมายครับ เพราะมันเป็นของที่ละเมิดลิขสิทธิ์ แล้วก็ทำออกมาเนี่ยไม่ได้คุณภาพที่ดีพอสมควรเท่ากับรองเท้าแบรนด์นะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่ารองเท้าที่มีแบรนด์เนี่ยซึ่งราคาแพงเนี่ยจะไม่มีข้อด้อยหรือว่าข้อเสียนะครับ มันก็มีบ้างแต่ของแท้เนี่ยคุณภาพมันก็มีการการันตีมีการตรวจสอบอะไรอยู่แล้วครับ แต่ของปลอมเนี่ยเคยได้ลองเอามาใช้อยู่ครั้งเดียวครับ ครั้งเดียวเท่านั้น แล้วก็เลิกเลยครับ จบไม่เอาอีกแล้วครับพอซึ่งเราเห็นราคาเนี่ยมันล่อตาล่อใจมาก แล้วก็ราคาถูกมาก แล้วก็แถมสีสันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนของจริงเลยนะครับ แต่พอเราเอามาใช้แล้วเนี่ยมันไม่ใช่เลยครับ ความรู้สึก feeling การใส่มันไม่ใช่เลย แล้วก็ใส่ไปแค่ไม่ถึงอาทิตย์เลยมั้งครับ หนังก็เกิดการฉีกขาด เชือกที่ผูกรองเท้าก็ไม่มีความนุ่มหรือความยืดหยุ่นอะไรเลยครับ ก็นั่นแหละครับ นั่นเป็นเหตุผลว่าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ การทำช่องนี้ของผมนะครับ เราจะไม่เอารองเท้าที่ไม่มีคุณภาพครับมารีวิวในช่องเลยครับ เพราะเรารู้ว่าการที่เอาของที่ไม่มีคุณภาพมาใส่ในช่องครับ แล้วแนะนำให้เพื่อนๆไปซื้อกันเนี่ย มันไม่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเอง แล้วก็ไม่เป็นประโยชน์กับเราด้วยครับ เพราะว่าถ้าของไม่มีคุณภาพมาให้เรารีวิว เราก็จะไม่อยากรีวิวครับ เพราะว่าพอเราใช้ไปแล้วมันไม่ได้ดั่งใจเราครับ แต่ยี่ห้อบางอันที่ราคาถูกแล้วมาให้เรารีวิวเงี้ย เราก็ต้องดูก่อนว่าคุณภาพมันโอเคนะใช้ได้นะเนี้ย และยี่ห้อราคาถูกเราก็ต้องดูก่อนว่าเป็นยี่ห้อที่แบบว่าเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยใส่กันมาบ้างแล้วหรือยังเราก็ต้องถาม feedback เพื่อนๆคนอื่นอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้คือสิ่งที่เราอะเน้นว่าเราต้องดูก่อนว่ารองเท้าที่เราจะมารีวิวหรือว่าลูกบอลที่เราจะมารีวิวเนี่ยเอามาเล่นได้จริงหรือว่าใช้แล้วเกิดประโยชน์หรือเปล่าครับ แต่อย่างคลิปสนุกสนานเล่นเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่ในหมวดอีกหมวดหนึ่งซึ่งคลิปนั้นเราจะไปเล่นกับเด็กๆ แต่ถ้าคลิปรีวิวเนี่ยเราก็จะเน้นว่าของที่เราจะรับมารีวิว ก็ต้องดูว่าเป็นแบรนด์ที่ดีไหมแล้วก็เป็นแบรนด์ที่มีเพื่อนๆใส่กันไหมอะไรเงี้ยเราก็จะมาลองดูกันบ้างครับ ส่วนแบรนด์ที่ผมยังไม่เคยรีวิวอะไรเงี้ยอาจจะเราไม่ได้มีงบประมาณในส่วนนั้นที่เราจะไปซื้อมารีวิวอะไรเงี้ยแล้วเราก็ยังไม่ได้รับการติดต่อจากแบรนด์นั้น เพื่อให้เราไปรีวิวสินค้าหรือรองเท้าของแบรนด์นั้นนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องขอย้ำอีกทีว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากให้เราเอารองเท้าของปลอมมาเปรียบเทียบของจริงครับ เราก็จะบอกเลยว่าเราก็จะไม่ทำครับ เพราะว่า รองเท้าของปลอมเราไม่ซื้อมาอยู่แล้วครับ แล้วก็เราคิดว่ามันไร้ประโยชน์ครับ ส่วน ใครช่องอื่นไหนจะซื้อของปลอมมาเพื่อกระตุ้นยอดวิวของตัวเองหรือว่าปั๊มยอดวิวอันนั้นเราเคารพการตัดสินใจของแต่ละคนอยู่แล้วครับซึ่งตรงนี้เราก็อยากนำเสนอว่าของที่เราเอามารีวิวเป็นของที่มีคุณภาพแต่มีคุณภาพเนี่ยเราก็ต้องบอกถึงจุดดีจุดด้อยมันด้วยนะครับไม่ใช่บอกว่าเขาให้รองเท้ามาใช้แล้วเราก็อวยอย่างเดียวเลยอันนั้นก็ตรงนั้นอาจจะผิดคอนเซปต์เราซึ่งเรื่องรองเท้าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบว่าหลายๆคนมันนานาจิตตังกันมากเพราะไซส์รองเท้าแต่ละคนยังไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมครับตรงนี้ก็ต้องบอกเพื่อนๆให้รู้ไว้ซึ่งมันก็จะมาอีกคำถามหนึ่งว่ารองเท้ารุ่นนี้ใส่ดีไหมครับรองเท้ารุ่นนี้ใส่ไม่ดีครับรองเท้ารุ่นนี้เหมาะกับผมไหมครับซึ่งตรงนั้นอ่ะผมก็ต้องหาข้อมูลไปถามเพื่อนแล้วก็ข้อมูลที่ผมใส่เองถามเพื่อนน้องๆเด็กๆที่ใส่กันรองเท้ารุ่นนั้นอ่ะมาเพื่อกรองแล้วก็นำมาตอบให้เพื่อนๆที่มาถามกันด้วยนะครับส่วนยี่ห้อบางยี่ห้อที่ผมไม่รู้จริงๆผมก็อาจจะบอกว่าไม่มีข้อมูลครับอันนี้ก็ต้องเห็นใจกันด้วยนะครับก็อยากฝากเพื่อนๆไว้ประมาณนี้ครับสำหรับคนที่ถามกันมาเรื่องรองเท้าของปลอมแล้วก็ถามกันมาว่ารองเท้ารุ่นไหนดีบ้างครับอันนี้ก็มาบอกคอนเซปต์ในการรีวิวของรองเท้าที่แท้จริงครับให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากดูรีวิวรองเท้าแล้วก็อยากดูเกี่ยวกับคลิปแนวทางสอนฟุตบอลนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปหาความรู้จากโค้ชเพื่อนๆอะไรมาอย่างเงี้ยมาให้เพื่อนๆได้ติดตามชมกันต่อไปนะครับแล้วก็คอนเทนต์หลายๆอย่างนะครับที่เพื่อนๆได้เห็นแล้วที่เราทำมาในช่องครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องเรากันต่อไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย